สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ต้นขึ้นช่ายนะครับอันนี้ ผมซื้อมาเมื่อวาน เนี่ยตามธรรมดาถ้าเราซื้อมาแล้วเราก็จะใส่ถุงแบบนี้แล้วก็ไปแช่เย็นนะครับ แต่ว่าวิธีเนี้ยมันจะทำให้เหี่ยวนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เหี่ยวคอตกเลย อันนี้เพิ่งวันเดียวเองนะครับเนี่ยแต่วันนี้ผมจะมีวิธีการเก็บขึ้นช่ายหรือว่าต้นหอม หรือผักชีเนี่ยเอาไว้ให้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับเราก็ต้องมีขวด อันนี้นะครับน้ำอัดลม1 ลิตรครึ่ง เดี๋ยวเรา มาตัดตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วเราก็ตัด แถวๆนี้นะครับแถวๆกลางๆขวดนะครับ นะครับแล้วตรงนี้เราก็ตัดออกอีกหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว มันจะได้มาสวมกันได้ ให้มันเล็กลงนะครับ เฉือนออกสัก ประมาณ1 เซน มันเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาสวมดูก่อน สวมได้แล้วนะครับ อันนี้เราก็ เอาน้ำใส่เดี๋ยวอันนี้ต้องเจาะรูก่อนนะครับเจาะรูระบายอากาศถ้าเราไม่มีหัวแรงเราก็ใช้มีดปลายแหลมเจาะได้นะครับอันนี้ผมมีหัวแรงผมก็เลย ใช้หัวแรงเจาะ นี่นะครับเจาะเพื่อให้ระบายอากาศ แล้วก็เจาะรอบๆเลย นี่ครับเจาะให้รูที สักแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอาน้ำใส่อันนี้นะครับไม่ต้องใส่มากเกินไปใส่ สักประมาณ 1-2 เซน แล้วเราก็เอา นี่นะครับ เอามาใส่ตรงนี้ก่อน นะครับแล้วเราก็เอาอันนี้ลงไป ประมาณนี้นะครับ คืออันเนี้ยมันจะเก็บได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับเพราะว่า รากเขาจะไปดูดน้ำแล้วก็มาเข้าใบทำให้ใบสดชื่นนะครับแล้ว ที่เขาคาย น้ำออกจากใบมันก็จะออกตามรูนี้นะครับ ก็สามารถเก็บไว้ได้ประมาณ1อาทิตย์นะครับ ผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ